สวัสดีครับ วันนี้เราจะไปเที่ยวพิมายกันนะครับ ตอนนี้เรากำลังเตรียมตัวเตรียมกันอยู่ เพื่อคุยกัน ฉากนี้เสียงมันรบกวนเยอะเกินไปนะครับ เราก็เลยใช้ฉากนี้ไปกันเลย ใช้เสียงพากย์แทนนะครับ พากย์เสียงโดยนายรพีพงษ์ ชุนกระโทก ยินดีต้อนรับสู่อุทยานแห่งชาติประวัติศาสตร์พิมายกันครับผม อันนี้นะครับ พับพาเปลื้องเครื่องนะครับ ทุกคน อันนี้ก็สะพานนาคราชนะครับ ทุกคนเชิญชมกันได้เลย อันนี้ก็ซุ้มประตูและกำแพงแก้วนะครับ ทุกคนเชิญชมกันตามสบายเลยครับ อันนี้คือศาลาทางเดินนะครับ เอาไว้เดินผ่านไปปราสาทนู้นปราสาทนี้นะครับ อันนี้ก็ปางประธานนะครับทุกคน เราจะเข้าไปดูข้างในกันเลย วันนี้ก็จะมาฟังประวัติพิมายจากพระอาจารย์ที่มาจากกรุงเทพกันนะครับ
เล่าประวัติพิมายให้ฟังหน่อย
มาฟังเลยครับ
อ๋อ ก็คือของปราสาทหินพิมายเนี่ย มันจะแยกประวัติออกเป็นสองอย่าง ก็คือประวัติที่เป็นประวัติที่เกี่ยวข้องกับหลักฐานทางประวัติศาสตร์ ก็คือพิมายเนี่ยมันก็จะมีการก่อสร้างในวัฒนธรรมเขมรโบราณ ความสำคัญของพิมายก็คือเป็นปราสาท ที่เป็นต้นแบบของปราสาทนครวัดก็คือปราสาทประธานเนี่ย ที่เราเห็นเป็นพุ่มยอดแหลมๆขึ้นไปเนี่ยเป็นปราสาทที่เป็นทรวดทรงรูปทรงที่เป็นต้นแบบให้ นครวัดเนี่ยสร้างนี้ อันนี้จะสร้างก่อนนครวัดประมาณ 50 ปีถึง100 ปี
สร้างช่วงสมัยไหนครับ
น่าจะเป็นสมัยพระเจ้า ชัยวรมันที่5หรือเปล่าไม่แน่ใจชัยวรมันที่5หลังจากนั้นก็ แต่ว่าปราสาทพิมายเนี่ยจะสร้างเกี่ยวกับ คติของพุทธศาสนามหายาน นะครับ แล้วก็มีความสำคัญในแถบลุ่มแม่น้ำมูล แล้วก็มีความสำคัญเครือญาติทางเมืองพระนคร อันนี้ก็จะเป็น ประวัติศาสตร์เกี่ยวกับเป็นหลักฐานเป็นตำนาน เรียกว่าอะไรนะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ หลักฐานทางประวัติศาสตร์ และอีกเรื่องหนึ่งก็คือจะเป็นตำนานท้องถิ่นที่เราน่าจะเคยได้ยินก็คือตำนานอะไรนะท้าวปาจิตนางอรพิม นั่นแหละ ก็คือเป็นตำนานท้องถิ่นที่คนพิมายเนี่ยผูกขึ้นมาเพื่อที่จะอธิบาย ความเป็นมาของปราสาทพิมายของเมรุพรหมทัตของปางพรหมทัตว่า ในครั้งอดีตนะก็คือมันมีเรื่องราวของท้าวปาจิตที่ว่าเป็นลูกกษัตริย์ของ เมืองพระนครเนี่ยก็คือกัมพูชาในปัจจุบันนะ โหรทำนายบอกว่า จะได้เจอเนื้อคู่ แต่ว่าเนื้อคู่เนี่ยยังไม่เกิดต้องเดินทางออกไปหาเนื้อคู่ ซึ่งก็อยู่ทางแถบนี่แหละแถบลุ่มแม่น้ำมูล ก็เดินทางจากเมืองพระนครมา จนกระทั่งเจอ หญิงแก่ที่มีพระอาทิตย์ทรงกลดเนี่ยกลางกั้นอยู่ ก็เลย ตรงกับลักษณะที่โหรเนี่ยได้บอกตัวเองไว้ก็เลย อยู่ดูแลหญิงท้องแก่คนนั้นจนกระทั่งนางเนี่ยคลอดลูกออกมาก็เป็นเด็กสาว ก็เลี้ยงจนโต เลี้ยงจนโตแล้วก็ ถึงวัยจะแต่งงานก็เลยบอกความจริงว่าตัวเองเนี่ยเป็นลูกชายของกษัตริย์นะ ที่มาเนี่ยก็คือมาเพื่อที่จะ มารับเธอเป็นภรรยาเป็นมเหสีอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็กลับไป ที่เมืองพระนครเพื่อที่ยกขันหมากมาสู่ขอ กล่าวถึงที่พิมายในขณะนั้นที่อาจจะเป็นเมืองอะไรก็ไม่รู้แหละแต่ยังไม่ได้มีคำว่าพิมายนะ ก็ พิมายเนี่ยก็มีกษัตริย์ปกครองคือท้าวพรหมทัต ท้าวพรหมทัตเนี่ยก็ได้ยินความสวยงามของนางอรพิมก็เลยส่งคนเนี่ยไปฉุดนางอรพิมมาแล้วก็มาไว้ที่ปางพรหมทัตก็คือปางที่เป็นศิลาแลงอะไรอย่างเงี้ยนะปางพรหมทัต เอานางอรพิมมาขังไว้เพื่อที่จะรอพิธีแต่งตั้งเป็นมเหสี ท้าวปาจิตยกขบวนขันหมาก จากเมืองพระนครมาที่ฝั่งนี้เพื่อที่จะมาขอก็พอได้ยินข่าวว่านางอรพิมเนี่ยโดนฉุดไปโดนจับตัวไปก็เลย โกรธก็ทิ้งขบวนขันหมากอะไรทุกอย่าง ก็เลยกลายเป็นหมู่บ้านเป็นกลายเป็นชื่อหมู่บ้าน กลายเป็นชื่อแม่น้ำกลายเป็นชื่อตำบลอะไรต่างๆ อย่าง ตรงด่านเกวียนไม่แน่ใจว่าทิ้งกองเกวียนหรือทิ้งอะไรไว้อะไรก็เลยกลายเป็นหมู่บ้านด่านเกวียนอะไรไปประมาณนี้แล้วตัวเองก็เดินทาง มาที่นี่คนเดียว แล้วก็มาแอบเข้าไปเจอนางอรพิมอยู่ในปางนั้น แล้วก็ นางอรพิมพอเห็น ท้าวประจิตมาก็เลยอุทานขึ้นมาว่าพี่มา พี่มาก็เลยเป็น
พี่ไม้
ก็เลยเพี้ยนมาเป็นว่าพิมายแต่จริงๆแล้ว พิมายเนี่ยมันมีอยู่ในคำ ในศิลาจารึกของ การก่อสร้างปราสาทหินอยู่แล้วนะ ก็ จากนั้นมาเรื่องราวมันก็ดำเนินต่อไปจนกระทั่งทั้งสองคนเนี่ย ได้แต่งงานกันแล้วก็กลับไป ที่เมืองพระนคร อันนี้ก็คือ ความสำคัญแล้วก็ความเป็นมาของปราสาท พิมายแห่งนี้
เราจะไปชมบรรยากาศในปราสาทหินพิมายกันนะครับทุกคนมาดูกันว่าจะสวยขนาดไหนเย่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 
ไม่เป็นวังไม่เป็นอะไรนะ
เรามาพักกินข้าวกันที่ ไทรงาม เย้ yes กินข้าวสิ เดินกันเหนื่อยๆก็มาพักซื้อน้ำอ้อยหวานๆกินกันนะครับ ที่ไทรงามนะครับก็มี หลังจากลองกินดูแล้วก็รู้ว่า ไม่น่าซื้อเลยครับ เย่ มาเสี่ยงเซียมซีกันครับ เย่ นี่จะเป็นความรู้เพิ่มเติมจากชาวต่างชาติหรือว่าพี่หลังนะครับ Thailand Thailand
โอเค
Can I interview you? Can I interview you?
To visit
Yes.
How do you feel?
With my little friend. I stayed 6 months per year in Thailand, 6 months in France. Now in France, the temperature is about 5 2 degrees. Here, 37, 30, 35. Good.
So hot.
I prefer.
How do you feel to like
I like this because I visited Angkor in Cambodia. It is
Like in Cambodia?
Yes, like that.
It's a very
Yes. 11th century.
เรากำลังเดินทางกลับบ้านกันแล้วนะครับ ขาไปเป็นคนขับขากลับนั่งหลัง
ในถนนที่ว่างเปล่า หัวใจกลับสุขล้น เรื่องราวทั้งปีที่ผ่านมันทำให้ฉันได้หลุดพ้น
ณนี้เวลาเกือบ4 ทุ่มครับ ผมถึงบ้านแล้วเพื่อนๆถึงบ้านกันหรือยังเอ่ยขอให้เพื่อนๆทุกคนเดินทางปลอดภัยนะครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย